สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกันไปในช่วงบ่ายนะคะของมื้อวันที่สิบสามค่ะเดือนตุลาคมนะคะปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะแอดผ้า พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากครูบานากลางนะคะพี่น้องค่ะ เอฟ ซี ถามเข้ามาเนาะค่ะพี่น้องเนาะมื้อนี้นะคะปู่วัดป่าอุดรก็เลยโทรไปหาครูบานากลางเพิ่นได้มาแล้วเด้อค่ะพี่น้องเด้อแล้วก็พี่สาวเพิ่นก็ฝันพร้อมพี่น้องงวดที่ผ่านมาเนี่ยแนวทางของครูบานากลางมาเข้าข้ามโค้ง มือวันที่ วันที่หนึ่งนะคะพี่น้องคะเพราะว่าวันที่หนึ่งอ่า กับไทยกับข้ามโค้งนี่ออกมือเดียวกันนะคะพี่น้องคะของครูบาเพิ่นเข้าศูนย์หกเข้าข้ามโค้งนะคะพี่น้องคะส่วนของพี่สาวของครูบานากลางเนี่ยเพิ่นฝันได้ เก้าหนึ่งเจ็ดสำหรับงวดที่ผ่านมาเมื่อนี้พี่สาวเพิ่นก็ฝันได้แล้วเม็ดเดียวคือเก่าพี่น้องคะเอาแนวทางอ่าบ่ายนี้นะคะของครูบานากลางนะคะแนวทางรัฐบาลไทยหลักกข้ามโค้งมือแรงค่ะสิได้มาเป็นตัวใด พอพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกัน ผู้ค้ากลับนมัสการค่ะ
เจริญพร
ค่ะผู้ อัน พอดี พอดีลงไอ เอฟ ซี เพิ่นว่าตามครูบานากลางเลยเด้อว่าซั่นค่ะเพิ่นว่า
อืมก็ดีโทรไปหาเพิ่นละ
ค่ะ
โทรไปหาเพิ่นมึงก็เลยเว้าสู่ฟังนี่ละ ตอนนี้ก็เห็นเจ้าอาวาส มาหาอีกว่าซั่น
อืม
งวดเบิ่งนั่นก็เจ้าอาวาสได้มาบอก บัดสิไป ศูนย์เก้าจะลืมศูนย์หกเด้อว่าซั่น
เออค่ะ
มันก็มาเต็มๆเลยศูนย์หกมันบ่ล่ะ
ค่ะ
บัดสิไปจะลืมกลับหัวเด้อว่าซั่นหันหัวเด้อว่าซั่น แต่ว่าเราก็มักตัวเก่าอยู่เด้เรามักเป็นเก้าศูนย์คือเก่าอยู่
เก้าศูนย์ติคะ
เออ
โอ้มันบ่ทันได้ออกเนาะค่ะเนาะตัวนั้น
เออเราก็ยังตามตัวเก่าอยู่เราว่าเรามักตัวนี้แล้วว่าซั่น
ค่ะ
แต่ว่าอายุอันเจ้าอาวาสนั่นผู้เลยถามว่าอายุเจ้าอาวาสเท่าไหร่ ตอนเพิ่นมรณภาพสี่สิบหกปีว่าซั่น
อู้ อายุน้อยอยู่เด้เนาะค่ะปู่
เอออายุน้อยสี่สิบหกสี่สิบหกมันก็มาเต็งตรงกับเลขกัน โยมพี่สาวเพิ่นฝันแท้บัดนี้ว่าซั่น
พี่สาวเพิ่นก็ฝันแล้วติคะปู่
เออ
โอ้
น้องพี่สาวมันก็ฝันเม็ดเดียวว่ามันก็เก่าไหม
ค่ะ
แต่ว่าก็เป็นตัวหันหัวอีกคือเก่าหรือเปล่านี่
เป็นตัวหันหัวล่ะค่ะบางนึงโอ้เสียดายบ่ได้หันหัวให้เพิ่นเนาะค่ะปู่
โอ้ยบางหนึ่งอันสีดายอยู่แล้วเจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกันเนาะ
เก้าหนึ่งแปดบัดนี้แหมค่ะปู่
เก้าเจ็ดแปดมันก็เต็มเต็มล้นแล้ว
แม่นแล้วค่ะปู่โอ้ยบ่ได้กลับให้เพิ่นบ่ได้นั่นให้เพิ่นค่ะ
เลขเม็ดเดียวนึงมันน่าละเอียดใจเด้เนาะ
แม่นค่ะปู่คะ
บอกหลายก็ใครแน่บอกเม็ดเดียวโคโลไหม
โอ้ยค่ะปู่
น่าเสียดายยังวะ
ค่ะ
ออกมายังมาขึ้นน้ำปนโอ้ยหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันเก้าเจ็ดหนึ่ง
เก้า
เก้าหนึ่งแปด
หนึ่งแปดค่ะ
โอ้อีกตัวเดียวกัน
ค่ะ
นี่ล่ะเพิ่นบังน้อยเดียวผู้มีบุญจังเคยสิได้คือผู้วานล่ะ
ค่ะ
ผู้จังหนึ่งเขาเจ้าเสียเขาเจ้ามีบุญเขาเจ้ากลับไปก็น่าว่าเจ็ดกับหนึ่งมันตัวเดียวกันว่าเขาเจ้ากันได้เด้
ค่ะ
ผู้บ่มีบุญก็เว้ยหน้ากระดาษหนึ่งก็บ่มีพ่อโตเรื่องสั่นก็มี
ค่ะ ค่ะปู่
อืมบัดนี้เราก็ฝันได้เม็ดเดียวคือเก่าเด้
โอ้ค่ะ
ความจดไปล่ะ
พร้อมเด้อค่ะปู่คะ
เอาเตรียมกระดาษสมุดมา
ค่ะ
เลขเม็ดเดียวเพิ่นได้ก็เลย
ค่ะ
สี่สองหกพะนะ
สี่สองหกค่ะ
อืมหันให้เพิ่นนำบัดนี้
เออค่ะปู่
สี่สองเก้านำตัว
ค่ะปู่
ตัววงกลมแดงกันสี่สองหกนะตัวบันได
ค่ะ
นี่ละเลขเพิ่นเม็ดเดียวบ่ยาวบ่ยืด
ค่ะ
ก่อนนี่ก็บอกตัวเดียวเก้าหนึ่งแปดเลย
ค่ะ
อันนี้ก็สี่สองหก
ค่ะ แล้วผู้ครูบาเพิ่นเพิ่นบ่ได้ฝันแต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นมักเก้าศูนย์กับสี่หกบ่ค่ะปู่
อืมเก้าศูนย์ครับอายุเจ้าวาดละเพิ่นมายิ้มใส่ว่าซั่น
อ๋อ ค่ะ
เลขก็บ่หลายเนี่ยล่ะแต่ว่าเอาไปสองอย่างก่อนเลย
ได้ค่ะปู่คะ
เออของเพิ่นมันเห็นบ่เฮาลงมื้อนั้นมันไปสองอย่างเลย
ค่ะ
ก็ต้องเอาเล่าไว้นำพอแต่มันมาเล่าแต่มื้อนั้นก็เพิ่นบอกว่าศูนย์เก้าก็บัดสิไปแล้วลืมกลับหัวเลยก็ศูนย์หกก็มันก็ออกแล้วเนี่ยล่ะบ่ต้องออกรัฐบาลใหญ่เจ็ดเจ็ดแล้วก็มา
ค่ะ
เล่าหกเลยเนี่ยล่ะ
แม่นค่ะปู่
มันก็มา ทั้งไทยทั้งลาว
ค่ะ
ผู้ใดมีบุญก็สิได้ดอกผู้เพิ่นติดตามผู้เพิ่นเบิ่ง นั่นอยู่
ค่ะ
เลขน้อยๆเลขบ่หลายตกมีเท่านี้
ค่ะปู่
แต่ว่าเฮาก็พิจารณาเบิ่งแปลเอา
ค่ะ
ของเราเก้าศูนย์ก็คือนี่ว่า หกศูนย์นี่ก็บ่แน่เด้ก็เลย
ค่ะปู่
เออ มันออกได้เนาะออกนำกันได้เนาะ
แม่นค่ะปู่คะ
ออกได้ออกอีกได้มันเลขแค่นั้นสิบตัวล่ะมันนี้ไปใส่ดอก
ค่ะ
แต่ว่าผู้ใดสิมีดวงว่าเอาได้บุญหลายได้เฮ็ดได้สร้างไว้แล้วก็ที่ได้รับ ที่ได้เฮ็ดไว้นี่ล่ะ
ค่ะ
จังสิได้ นั่น เอามีเท่านี้ละ
ได้ค่ะปู่คะ
ให้ เอฟ ซี เพิ่นกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้
ค่ะ
พอมีกำลังใจทุกคลิปเนาะ
ค่ะปู่
ออกมื้อนี้แม่นบ่นี่
มื้อนี้ค่ะปู่คะข้ามโขง
ออกมื้อนี้เราก็ไปวันที่สิบหกนำ
ค่ะ
อืม เอา เฮงๆปังๆทั้ง เอฟ ซี แอดมินทุกผู้ทุกคนเด้อ
ค่ะปู่
สองทุ่มมาแลงกัน ผู้ใดกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันได้จับเงินแสนเงินล้านรวดมื้อแลงอ่ะ
ค่ะปู่
ผู้ใดนั่นก็ได้เฮ้น้ำปูมันประเทศรถผู้ใดมีทุนหลายก็ได้
ค่ะ
อืมเอา สุขๆมันๆเฮงๆปังๆเจริญพร
ขอบคุณปู่หลายๆด้วยค่ะปู่กราบนมัสการนะคะปู่สาธุค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะแนวทางจากครูบานากลางเด้อค่ะพี่น้องเด้อปู่วัดป่าอุดรเล่าเอามาบอกให้นะคะเพราะว่าครูบานากลางเล่าบ่ให้สัมภาษณ์นะคะเล่า ให้ปู่วัดป่าอุดร อ่าเป็นผู้ให้สัมภาษณ์เด้อค่ะพี่น้องคะเอาแนวทางของครูบานากลางสุดนี้นะคะเพราะว่าใกล้รัฐบาลไทยแล้วปู่เราก็เลยว่าเอาไปสองมือโลดทั้งมื้อนี้แล้วก็วันที่สิบหกพร้อมว่าซั่นพี่น้องคะแนวทางของครูบานากลางเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อ่าครูบานากลางนี่ก็ฝันเห็นเจ้าอาวาสผู้ที่เพิ่นเสียชีวิตไปนะคะพี่น้องคะเพิ่นก็เลยมักตัวเก้านี่แหละพี่น้องเก้าศูนย์กับสี่หกค่ะพี่น้องคะเก้าศูนย์กับสี่หกส่วนพี่สาวของครูบานากลางเพิ่นฝันได้เม็ดเดียวสี่สองหกนะคะพี่น้องคะสี่สองหกก็เลยกันไว้ให้เพิ่นตัวนึงก็คือสี่สองเก้างวดที่ผ่านมาเนี่ยเอื้อยของอ่าครูบานากลางเพิ่นได้เก้าหนึ่งแปดพี่น้องคะโอ้โหถ้ากันไว้เป็นเก้าเจ็ดแปดนี่พี่น้องสิเข้าสามตัวเนาะมื้อนี้ก็เลยกันไว้ให้เพิ่นพร้อมเพิ่นได้สี่สองหกก็เลยกันสี่สองเก้าไว้ให้เพิ่นนะคะตัวนี้ก็คือสี่สองหกนั่นแหละค่ะพี่น้องคะเอาแคปหน้าจอเด้อค่ะพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางจากครูบานากลางนะคะมื้อนี้ครูบาส่งข่าวส่งข่าวมาแล้วค่ะพี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางจากครูบานากลางนะคะพี่น้องคะอ่ามีเพียงส่ำนี้นะคะใกล้มื้อเนาะประมาณวันที่สิบห้านะคะเบิ่งแล้วรวยสิโทรไปถามอ่าปู่อีกเทื่อนึงว่าครูบาเราได้อันไหนที่เปลี่ยนแปลงบ่หรือว่าจังใดพี่น้องคะมื้อนี้ให้เอา ไปพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องพี่น้องมักชอบแนวทางของครูบานากลางอย่าลืมนำไปหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้พร้อมเด้อค่ะพี่น้องเด้อหาเทียมมีโชคไปนำกันนะคะพี่น้องคะเอาคลิปนี้ก็สิมีประมาณนี้ค่ะพี่น้องสำหรับแนวทางจากครูบานากลางนะคะ แนวทางสองอย่างรัฐบาลไทยกับขามโค้งมือแรงเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ขอขอบคุณขอบคุณ พ่อพี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูล ในคลิปนี้นะคะขอบคุณขอบคุณแนวทางจากครูบานากลางนะคะขอบคุณขอบคุณ จากปู่วัดป่าอุดรพร้อมค่ะพี่น้องคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็น คลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะเขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะพี่น้องคะฝากกดติดตามค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพี่น้องคะเอาสำหรับคลิปนี้นะคะแนวทางจากครูบานากลางทั้งหมดทั้งมวลวันนี้มีเพียงส่ำนี้ค่ะพี่น้องแอกซิได้ขอตัวลา พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะเอาไว้พ้อกันใหม่กับในคลิปหน้าค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดี